สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวยปอพารวยปออีไตนะครับผมครับแฟนเพจเสียโอปอนะครับผมโอปอพารวยแฟนเพจนะครับผมครับวันนี้เราอยู่ที่ วัดไอ้ไข่นะครับผมวัดศรีทรงธรรมนะครับปู่ หรือว่าวัดหนองกล้านะฮะวันนี้เราจะมา ขอแนวทางกับหลวงปู่กันนะครับผมครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางของหลวงปู่งวดประจำวันที่ 16 สิงหา 2566 จะเป็นตัวไหนเดี๋ยวเรามาลุ้นมารับชมรับฟังพร้อมๆกันครับ
ติดได้ติดนะ
กราบนมัสการครับปู่ครับ
เจริญพรเจริญพร
ครับผม
โอ้ค่ะอันเอา
เวลางวดถูกแล้วไม่มาเนาะปู่เนาะ
มานั่งงวดถูกว่ามา
โอ้ยเสียดายครับผม
ปูอันสายบุญฝาก มารอหยังก่อพระบ่
พระสังกัจจายเรียกทรัพย์
พระสังกัจจายเรียกทรัพย์
เรียกทรัพย์ โอ้ยจึงได้มาถวายตะคุณบ่ปู เด้อค่ะ สาธุอ่ะถวายให้ปูแน่ FC กอธิษฐานจิตเอาเด้อปู
สาธุครับ ครับผม
อ้าว
ถวาย รอพระก็ได้อานิสงส์ผลบุญ
สาธุวันนี้อนุโมทนา
พระค่ะ
กับบรรดา FC ของ ช่อง YouTube ช่อง
ครับทุกช่องเลยครับ
ทุกช่องที่วันนี้ได้ร่วมกันมาทำบุญในวันอาสาฬหบูชาพร้อมกับได้ฝากจตุปัจจัยมาเฮ็ดบุญล่อพระสังกัจจายเรียกทรัพย์
ครับผม
ฉะนั้นเนี่ยก็ขออำนวยอวยพร ให้บรรดาสาธุชนช่อง FC ช่อง YouTube ทุกช่องให้มีทรัพย์มีเงินตั้งแต่นี้ต่อไปขอให้ร่ำให้รวยนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนแบมือแบนๆให้ได้เงินล้านสมดังใจปรารถนา สิได้โดยทางโชคลาภก็ดีได้โดยการทำมาหากินก็ดีก็ขอให้ท่านมีเงินมีทองร่ำรวยมีกินมีใส่ยะสะบกเขินหาด ยาสะขาดเขินว่างสัพพะค่าลั่งให้กระเป๋าตังตึงๆเต็มๆโดยเงินล้านเงินแสนสุผู้สุคนขอเมื่ออวยพรนี้ให้เกิดผลสำเร็จขอให้เทวบุตรเทวดาผู้หูแก้งตาใส เทวบุตรทั้งหาเทวดาทั้งสี่จงมาอนุโมทนาอำนวยอวยพร ให้บรรดา FC ช่อง YouTube ทุกช่องที่มา มื้อนี้สิมาทำบุญมื้อนี้ขอให้เทวดาซอยค้ำชู ท่านใดดวงซวยดวงบ่ดีก็ขอให้ปลดเปลื้อง ความบ่ดีออกไปท่านไหนดวงดีแล้วดวงขึ้นแล้วก็ขอให้ดวงรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลบ่ถือเลขให้ถือเลขบ่มีงานก็ให้มีงาน บ่รวยก็ให้รวยให้มีเงินทุกท่านทุกผู้ทุกคนขอพรนี้จงพันสำเร็จ จงสำเร็จแก่ FC ช่อง YouTube ทุกท่านทุกคนเทิน
สา ธ
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง
ุ
ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนะสีริสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏทันติอายุวันโนสุขังพะลังรวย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 
สาธุ
รวยรวย
ครับรวยครับผม
ลำรวยลำรวยสุขคน
อันนี้งวดที่แล้วบ่ครับ
ครับ
ยังวันที่แล้วเด็กเทวดาบอก
โอ้ 253เลยนะครับปู่
แจน
โอ้ยเทวดาบอก 253งวดที่แล้ว
โอ้ ครับแล้วขันน้ำมนต์เข้าไหมครับปู่
253 ขันน้ำมนต์ไม่เข้าขันน้ำมนต์ให้10
ออก11
ออก11
<laughs> อื
ให้ 10ออก11
ม
แมน
โอ้ขึ้นแต้มหนึ่ง
ครับ
อันนี้มาบอกมือวันที่31เลยเอ้ยมาบอกวันที่30 30มาบอกฝันกลางคืน30มา เลขออกแล้ว
ครับ
253
เทวดามาบอกเนี่ยแหละครับปู่
แมนเทวดาบอกในความฝันนั่นแหละแต่ว่าอาจารย์ก็คิดว่าเทวดาบอก
ครับ ครับ
253บัดนี้ผู้หนึ่งก็เลยบอกว่า อัน ผู้หนึ่งก็ได้ยินเสียงล่ะก็เลยบอกว่า อันสิออกอีหลีเด้อย่าลืมซื้อ
ครับ
ก็เลยก็เขียนไว้ให้ยากให้โยมพ่อกะบางคนเขาก็ตัดเขาก็ซื้อเพราะมันออก453เนาะ
ครับ
453อันนั้นอันเขามาบอกถึง253
โอ้
253
ที่แล้ว
งวดที่แล้วนะครับผมงวดที่แล้วนะฮะ
งวดที่แล้ว
งวดนี้เด็กปู
งวดนี้บ่ท่านได้ว่าจังใด
ครับ
บ่ท่านได้ว่าจังใด
ปูบ่ฝันเลยบ่ค่ะ
บ่ท่านถึงเวลา
มันนั้นถึงเวลา
บ่ท่านถึงเวลา
โอ
งวดนี้ก็สิประมาณ
้
บ่เกินวันที่11
ไม่เกินวันที่11นะครับ
บ่เกินวันที่11เพิ่นก็สิมาในนิมิตจังซี่ล่ะเพิ่นเพราะว่า
โอ้
มือ ว่าเพิ่นบอกว่าในจากนี้ต่อไปก็สิให้เรื่อยๆเพราะว่าในฤดูพรรษา
จะแม่นนะครับ
แม่ในฤดูพรรษาเพิ่นสิให้มาเพิ่นว่าให้ทำวัดสวดมนต์เพิ่นก็สิค่อยลงมาซองเบิงลงมาให้โชคลูกหลาน
ครับผม
ก็อาจสิ 3-4 งวดต่อกัน
โอ้
แล้วก็หลังจากนั้นก็สิผ่อน
อื
สิผ่อน
ม 3-4งวดนี่คือสองหรือสามครับผม
ก็บ่รู้คือกัน
โอ้สามารถมาได้ใช่ไหมครับปู่
มาได้
อืม
เพราะว่าในช่วงพรรษานี่ ส่วนมากในช่วงพรรษานี่พระอาจารย์ก็สิแม่นในช่วงพรรษา
โอ้ครับผม
โอ้
แม่นในช่วงพรรษา
เป็นฝุ่นด้วย
เลขเก้านี่ตามได้บ่ค่ะปูนี่
เลขเก้าก็ตามได้
เอาตามเลขเก่าไปก่อน
เลขเก่าก็ตามได้
อืม
อันนี้นี่คือเลขเก่าเลขงวดวังหัน
ครับ
เลขงวดเก่าจังมา งวดนี้คือบ่เห็นช่อง YouTube มาซั่นเด้งวดสิได้จังเป็นประจำดิคันงวด
โอ้ยงวดนั้นก็สามตัวเนาะปูเนาะ
อื
อืม
ม
ค่ะ FC ก็มากราบหรือว่ามาขอพรเองได้เนาะค่ะพี่กัดหมองได้ค่ะ
ครับ
พิกัดFC สิมากราบขอพรอยู่วัดศรีทรงธรรมหรือว่าวัดไอ้ไข่
ครับ
วัดศรีทรงธรรมบ้านหนองก้าตำบลดอนหายโศกอำเภอหนองหาน
ครับผม
จังหวัดอุดรธานี สิมี ไอ้ไข่บันดาลทรัพย์อยู่วัดศรีทรงธรรมนี่แล้วก็มีพระสังฆจายเรียกทรัพย์
ครับผม อืมครับผม
ก็บ่ทันได้แล้วดอกก็ใกล้สิแล้วแล้วสร้างก็ติดต่อสร้างน่ะสิมาประมาณอาทิตย์หน้า
โอ้
หรือว่าอยากมาไหว้หลวงปู่เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่อยู่ในโบสถ์ก็มาสามารถมาไหว้มาขอพรได้
ครับ
ส่วนมากก็
สามารถมาได้นะฮะ
สามารถมาได้
ค่ะ
หรือว่าสิเดี๋ยวสิพาขึ้นไปกราบหลวงปู่ เทิงอุโบสถเป็นพระรูปเก่าแก่หลายหลายร้อยปีเพราะว่าวัดนี้ตั้งขึ้นตามเอกสารก็คือเมื่อปี
อืม
2434 ก่อนตั้งเมืองอุดร
อ่า
2434แม่นออกเลขบ่
บอกเลขหรือเปล่าครับ
พศ
พศ
ของการตั้งวัด
โอ้อยู่เฉยๆพระอาจารย์ก็พูดขึ้นมานะ
วันนี้ ให้ปู่อันแม่ตาจุดธูปให้ สักสามตัวบ่ได้บ่เนาะปู่มื้อนี้
อืม
จะได้เดี๋ยวต้องไปจุดธูปขอเพิ่นอยู่เทิง
ข้างบนเลยครับโอ
อุโบสถ เทิงอุโบสถ้ได้
เป็นครั้งแรกนะครับที่ทางช่องได้มีโอกาสได้ขึ้นไปนะครับปู่ตั้งแต่มานี่ยังไม่เคยขึ้นไปสักทีนะฮะ
ปู่สิพาไปจุดธูปเทิงอุโบสถ
ได้
ไป
ค่ะ
โอเคครับ เมสซี่ครับเดี๋ยวพระอาจารย์นะฮะก็จะพาไป ข้างบนนะฮะข้างบนศาลานะครับเป็นครั้งแรกนะฮะที่ทางช่องได้มีโอกาสได้ไปถ่ายทำเป็นครั้งแรกเลยตั้งแต่มาเลยนะครับผมไปเดี๋ยวตามมาครับผม เราก็อยู่ที่ โบสถ์นะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับกับแนวทาง ของหลวงปู่นะครับ
อันมันก็เปิดไฟเปิดไฟ
ครับ เปิดตรงไหนก็ไม่มืดหรอกครับปู่
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาพุทธบูชามหาเตชวันโตธรรมบูชามหาปัญโยสังฆบูชามหาโภควโหติโลกนาถังพิปูชยามิ สาธุพุทธคารวตาธรรมคารวตาสังฆคารวตาข้าพเจ้าขอคารวะคารวะบูชาคุณพระพุทธศรีสุธรรมหลวงปู่เดชหลวงพ่อมั่งมีพ่อกับเทวดาทั้งหลายที่อยู่ณที่นี้ก็ดีเจ้าวั ว่า สาธุเด้อหลวงปู่ใหญ่มื้อนี้ลูกหลาน ช่อง YouTube ช่องต่างๆมาขออนุญาตถ่ายทำ ลงช่อง YouTube ขอมาขอโชคขอลาภมาขอแนวทางให้ลูกให้หลานเด้อมื้อนี้ลูกหลานมาบอกมากล่าวให้ลูกหลานทุกที่อยู่ทางไกลทางไกลให้มีกินมีใส่ ขอเสียงเลขเสียงบัตรเสียงเบอร์ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาขอ3ตัวตรงๆ2ตัวตรงๆแล้วพอเด้อเมตตาเอ็นดูกูหน้าลูกหลานได้พอมื้อนี้มาบอกมากล่าวมาขออนุญาตบัตรคำหลวงปู่เด้อได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาในตัวลูกหลานหมู่ทุกข์ยากปากมองให้มีเงินให้มีคำให้มีกินมีอยากเดี๋ยวเฮ็ดมาสร้างซอยเด้อสาธุ
สาธุ ครับวันนี้ปู่ก็เมตตานะครับผมพา มาขอโชคลาภนะครับผม
มาตั้งวัดมาตั้งบ้านก็เลยต้งวัดขึ้น
FC ครับผมได้ 2ตัวแล้วนะฮะ ครับผัม 6
ตั้งวัดขึ้นแล้วก็เอามองนี้ละ
ไม่ชัดเลยนะครับผม
เป็นวัด เพราะว่า
6 อะไรไม่รู้ครับผม 63 หรือเปล่า 68หรือ 63เอามาลุ้นอีกตัวหนึ่งนะครับ FC ครับ
มันมีหลักฐานอุโบสถกับเจดีย์เก่า ก็เลยเฮ็ดเป็นวัด จนมาฮอดสมัยซุมื้อนี่ละ
เดี๋ยวเรามาลุ้นอีกตัวหนึ่งเนาะ
คน638
638แล้วครับผม638นะครับปู่บอกว่า638นะ
เที่ยวบางใบเด้อพอเด้อ
638
638
ตัวกลางเนี่ยเหมือนเลข6เหมือน668
638ถ้าเกิดแบบซื้อขึ้นซื้อลงนี่จะ6 637อย่างนี้639อย่างนี้แหละครับ
ก็ จะแล้วแต่ผู้หญิง
อ๋อ
835
835
837
ครับ
835 836
เลข6อาจจะกลับหัว
อันนี้6